สบายดี มื้อนี้มาพบกับช่องหงจ่าอีกแล้ว มื้อนี้หงจ่าสิพาพี่น้องมากิน ลูกชิ้นใส้กรอก ใส้กรอก มามาพี่น้องมากินนำกัน กำลังทอดฮ้อนๆ เลย แซ่บ บ่มีน้ำจิ้ม บ่ได้ซื้อน้ำจิ้มมา กินซื่อๆ เอา ฮ้อนๆ นะ กินยาก มันฮ้อน ใส้กรอกแบบรุ่นน้อย บ่แม่นใส้กรอกใหญ่ มาหั่น หั่น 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 เอามาทอดแบบ
โอ้ย บ่แม่นใส้กรอกธรรมดา
บ่แม่นใส้กรอกธรรมดา
ใส้กรอกมาจากต่างประเทศนี่
<laughs> จากประเทศตลาด <laughs> บางบอน บ่แม่นใส้กรอกธรรมดา แต่ใส้กรอกต่างประเทศมาจากตลาดบางบอน
ใส้กรอกไม่มีห่อ
ใส้กรอกไม่มีห่อ
ไม่มีห่อ แซ่บ
แซ่บ บ่มีน้ำจิ้ม บ่ได้ซื้อน้ำจิ้มมา กินฮ้อนๆ แฮงแซ่บ ฮ้อนๆ นะ กิน เบิดสองอันละ ถ้าเบิ่งว่าหงจ่าสิกินเบิดจักอันจั่งสิอิ่ม มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินใส้กรอกนำหงจ่าเด้อ แซ่บๆ นะ กรอบๆ หากะเบิดสามอัน อันที่สี่ อันที่สี่ ทอดกรอบๆมันแซ่บมันๆ สี่อันแล้วอันที่ห้า แซ่บ โอเคสำหรับพี่น้องคลิปนี้พาพี่น้องมากินใส้กรอก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามของจานนำเด้อฝากติดตามของจานนำเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสบายดี